สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาชมพริก อันนี้ก็จะเป็นพริก ซุปเปอร์ฮอต นี่จ้ะ อันนี้เมล็ดพันธุ์สดๆนี่ปลูกง่ายมาก ไอ้ แดงๆเนี่ย ลูกแดงๆนี่ เราก็เอาไปขยายพันธุ์ได้ได้เลย แกะแล้วก็บี้ๆแล้วก็ไอ้นั่นลง นะสวยมากเลย สวยจังเลยดกดีมากเลย น้องเขาจะ เอาตูดขึ้นฟ้าหมด ก้นก้นชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้า เห็นไหมคะสวยมากเลย อันนี้พริก พริกฮอต เอาไว้ตำส้มตำเอาไว้ทำน้ำจิ้ม ต่างๆ จะถ่ายให้สวยๆนี่ถ่ายยังไงเนาะนี่ มองด้วยตาสวยๆ เข้าไปในกล้องแล้วสวยไหมเปล่านี่ นี่เห็นไหม ถ่ายให้สวยๆเลย อันนี้ก็คือพริกซุปเปอร์ฮอต ขยายพันธุ์สดๆได้เลยนี่ค่ะพริกแดงๆเคยเนี่ยน้องบีทำคลิปอยู่ น้องบีน้องบีได้เก็บกินแล้วนะ ในคลิปเห็นน้องบีเขาปลูก ช่องน้องบีปลูกผักเป็นอะไรที่ น่าดูค่ะทุกคนเข้าไปดูเข้าไปดูได้เลย น้องบีก็ปลูกผักงามมาก น้องบีเขามีปุ๋ยขี้ไก่ อันนี้ก็จะเป็นพริกเหลืองพัทลุงค่ะนี่ พริกเหลืองพัทลุงก็จะสวยไปอีกแบบอันนี้กินได้นาน อันนี้ก็จะกินได้นานกัน ลูกเขา นี่ขยายพันธุ์ได้แล้วนี่สีแดงๆ ลูกแบบนี้ ขยายพันธุ์สดๆเลย ขยายพันธุ์เม็ดเม็ดสดๆอ่ะเราว่าขึ้นง่ายเร็วขึ้นเร็วด้วย เดี๋ยวเก็บไปขยายพันธุ์ โอ้ยดูสิงามมากเลยนี่ต้นเดียว ต้นเดียวกินทั้งบ้านเลย มีสีส้มสีแดง เอ ต้นหนึ่งอยู่ในเฮาส์ อยู่หลังบ้านวันนั้นที่ทำคลิปอันนี้ อันนี้อีกต้นหนึ่ง สวยมากเลย เมล็ดพันธุ์ เอาไปทำน้ำพริกกะปิอร่อย นี่จ้ะ หลายชั้นเขาเป็นเขาเป็นพันธุ์ที่ออกหลายชั้นมากเลย อืม กินได้นานด้วยเป็นปีๆ ต้นพันธุ์ ขยายต่อไม่รู้จบ อืม เดี๋ยวใครอยากได้ทักมานะคะเดี๋ยวส่งไปให้ค่ะ นี่ค่ะ เมล็ดพันธุ์พริก เหลืองพัทลุงเอาเอาลูกสดๆส่งไปเลย จะได้กินด้วยจะได้ขยายพันธุ์ด้วยเนาะ เห็นไหมงามมากเลย อู้ยอันนี้ก็อู้ยใบแมงลักแมงลักแมงลักงามมากเลย โอ้ยโดนแน่นี่เมื่อกี้นี่ ถอนหญ้า เลือดได้เลือดเลยวันนี้ นี่กะเพราป่าอันนี้กะเพรานี่หอมหอมนะ ดูแมงลักงามมากเลย เนี่ยปลูกพืชข้างบนเป็นแมงลัก ข้างล่างก็จะเป็นไอ้นี่ อะไรนะ ข้างล่างก็จะเป็นใบบัวบกอยู่ด้วยกันได้นี่เห็นไหม ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ข้างบนเป็นเป็นต้นใบผักแมงลัก ข้างล่างเป็นใบบัวบกงามงาม อยู่ด้วยกันได้นี่ รู้เคล็ดลับละ พื้นที่น้อยนะ ปลูกเป็นชั้นเลยข้างบนแมงลัก ข้างล่างใบบัวบก แล้วก็ข้างล่างอีกทีก็ผักชีฝรั่ง อันนี้ก็คือพริกไอ้นี่เหมือนกันเนี่ยพริกขี้หนู ขี้หนูสวน จะเอา เอาลูกสุกไป ลูกสุกไปขยายพันธุ์ ขี้หนูสวนลูกกระจิต อันนี้ไว้ตำน้ำพริกขี้หนูเอ้ยไม่ใช่ตำน้ำพริกกะปิ ออกเป็นช่อๆอุ้ยดกดีจังเลยดูออกเป็นช่อๆเลย นี่นี่โอ้ ดกมาก อืม เดี๋ยวเราไปขยายพันธุ์ แถวนี้ก็จะเป็น ชำน้ำ ใบแมงลักชำน้ำโอ้โหล้ม นี่ผักแพรว อุ้ยลืมพาดูไอ้นี่ ใบไอ้นี่พันธุ์ใหญ่โหระพาพันธุ์ใหญ่นี่ กำลังจะเพาะเมล็ดอยู่ ใบใหญ่มากเนี่ยเมล็ดไอ้โหระพาพันธุ์นี้ ใหญ่แล้วก็งามด้วยค่ะ นี่ปักยอดปักยอดไว้หมดแล้วนี่เห็นไหม ปักจากยอดหมดเลยโหระพา มุมนี้ อันนี้มะเขือวันที่เราเพาะขึ้นมาแล้วเพาะมะเขือ แล้วก็ต้นมะละกอ ต่อด้วยเมื่อวานนี้ปักชำใบสะระแหน่ยอดสะระแหน่ อันนี้ก็พริก อุ้ยโหระพา อันนี้ต้นกระท่อมแม่บี อันนี้ปักผักแพรไว้ อันนี้ก็เป็นพวกบอนสี ต่างๆ วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ